ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่ช่วงที่สามค่ะเฮียวีฮาค่ะ
เฮ้ อะไรเรา
เออเอาฮา
ฮาไง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ฮา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวิวครับสวัสดีพี่แชมป์ครับผม
สวัสดีครับ
ก็กลับมาพบกับช่วงที่เรียกได้ว่าตลกที่สุดในสามโลกนะฮะ
เออ
อาจารย์เนี่ยจะบอกผมเสมอว่า
ว่า
ผมเป็นตลกน้ำเหลืองดีอะไรนะ
ตั้งตลกน้ำดีตลกมี
ไม่ใช่
อ๋อ
น้ำเหลือง
สาระ
นี่
ดีที่ไหน
นี่แฟนคลับเยอะมากนะโจโจ้จุ
ใช่
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายอาอีอากงอาม่าอึ้มนะครับ
ดุยเนี่ย
อะไรวะอาผอรู้จัก
อาผออาผออาผอกับอากุ้งไง
อาผอ
อ่ะพออ่ะพออ่ะพอคือคุณยายผม
ไม่ใช่ อาผอคุณยายพี่แชมป์เขายังบอกเลยชอบเฮียโจโจ้เขาบอกงี้เพิ่งเจอ
อ๋อ โอ้ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายพี่แชมป์ด้วยนะครับสิงโตยอาชิงอาตอยายตายายตอตัวทิ้งว่าถอยอ่ะ
โอโตย่าเลยนะ
อะไรอ่ะ
บอก
หิว
ออโตยะ
<laughs> ไม่ได้ไปกินอาหารญี่ปุ่นวันนี้ครับพูดถึงเรื่องกินก็ดีแล้วพี่แชมป์ครับคนเราเนี่ยเวลาทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่อาการที่เกิดขึ้นกับร่างกาย
อืม อืม
อ่าอ้วก
ค่ะ
ถูกต้องวิวเคยไหมเออ
เยอะๆอ่ะ ทานเยอะเกินใช่ไหม
ถูกต้องทำไงเวลาทานเยอะเกินมันเกิดอาการอะไรจุกใช่ไหมพี่แชมป์อ่ะ
จุก อืม
อิ่ม
อิ่มแล้วอ้วกมีเรอไหมเรอ
อ้วก เรอ
เลอ
เวลาลมตีขึ้นอันนี้ต้องขอโทษคุณผู้ชมนะมันจะแบบ นอกจากนั้นเนี่ยมันมีอีกหนึ่งอาการคุณผู้ชมพี่แชมป์เป็นยังไงก็แบบน่ารำคาญอ่ะมันไม่หายสักทีแล้วเสียบุคลิกด้วย
เออ
นั่นคืออะไรรู้ไหม
สะอึกเหรอ
สะอึก
สะอึกกับเรอต่างกันยังไง
สะอึกเนี่ยก็คือการที่มันมีกล้ามเนื้อบางส่วนในช่องหลอดลมเนี่ยมันหดตัวเร็วเกินไป
อืม
อ่า
อืม
ทำให้สมองเนี่ยสั่งการว่าเฮ้ยต้องคืนตัวนะมันก็เลยแบบ
อ๋ออืม
อ่ะอาจารย์เวลาสะอึกถ้าเท่าที่เท่าที่จำได้อาจารย์มีวิธีแก้ยังไง
ดื่มน่ะ
ไม่แก้เพราะไม่รู้ว่ามันมีทางแก้ไง ก็ปล่อยมันไปแล้วเดี๋ยวมันก็หาย
เขาก็ลืม
อ่ะวิวอ่ะเวลาสะอึกทำยังไงให้หาย
อืม ตอนแรกก็กินน้ำเยอะๆมันก็ไม่หายอยู่ดีอะ
แล้ว แล้วยังไงต่อ
บางทีแม่แกล้งทำให้ตกใจ
อ่าอันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมีเทคนิคโอ๊ย
เฮ้อย่างเงี้ย ตกใจไง
โอ้ยขวัญเอ้ยอยู่ห้องแอร์ลูก ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับต่างคนก็จะมีวิธีการแก้อาการสะอึกแตกต่างกันไป
อ่า
เออลองพี่โจอ่ะ
ดื่มน้ำแต่ผมจะดื่มอีกแบบนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอันนี้เป็นวิธีของผมเอามาแชร์กันคือปกติ
อ่า
เออ
เนี่ยเวลาคนเราดื่มน้ำใช่ไหมฮะก็จะดื่มจากปากแก้วทางนี้ใช่ไหมฮะดื่มอย่างนี้
อืม
ของผมเนี่ยจะดื่มกลับกัน
อ่า
คือเอาปากห้อยลงเงี้ย
จริงเหรอ
แล้วหายจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบแก้วมา
ไหนวิธีกินน้ำแบบช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องการสะอึก
นี่อันนี้วิธีของผมนะต้องบอกก่อนอันนี้คุณผู้ชมจะลองไปทำตามดูหรือไม่ทำตามอันนี้สุดแท้แต่แต่ผมทำแล้วมันหายคุณต้องดื่มอย่างนี้
อืม ค่ะ จริงเหรอ
อืม แล้วหายอันนี้เรื่องจริงนะฝากพี่แชมป์
แล้วเวลาคุณอยู่ข้างนอกคุณก็ดื่มท่านี้เนี่ยนะ
บ้าพี่มันก็ต้องดูที่ด้วย
ก็แอบแอบแอบ
แต่วันนี้ครับผมมีวิธีการที่เจ๋งกว่านั้นอีกนะฮะแล้วก็เป็นวิธีการที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยทราบเอามาบอกกัน
นั่นก็คือ
แก้สะอึก
แก้สะอึกนะครับทีมงานของเราเฮ้ย
เอาคนที่โดนฉีดสเปรย์เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ถูกต้อง ทีมงานของเรานั่ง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 อยู่กับผู้นี่วิธีการแรกครับคุณผู้ชมครับเวลาที่คุณสะอึกเนี่ย
น่าเพียบนะ
ดีมากดีมากสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
วิธีการแรกนั่นคือเขาบอกว่าให้กลั้นหายใจหนึ่งนับหนึ่งถึงสิบในใจหนึ่งหนึ่งถึงสิบในใจ
หนึ่งนาที อ๋อ โอเคหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งนาทีตายได้นะฮะ
หนึ่งสองสามเอาอย่าง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่แต่ถ้าเกิดนับเองเนี่ยมันจะแบบว่ามันจะรู้ตัวพี่มันจะไม่หาย หนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่ ห้า
หก
หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปดเก้า
เก้าสิบ
สิบอันนี้โอเคไหมพี่แชมป์
เออโอเคอีกแป๊บหนึ่ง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 
เข้าใจไหมวิว อ่ะ นับสิบไงพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นไร
เออสิ
อ่ะพี่แชมป์ไม่เข้าใจเหรอ
อะ
อ่าฮะ
นับใหม่หนึ่งสองสาม
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเป็นไร
สี่ห้า หกเจ็ด แปด เก้าสิบปุ๊บทำไงปุ๊บพอนับถึงสิบทำไงไหมพี่
อ่ะ
พอนับถึงสิบปุ๊บอ้าวจิบน้ำ
โอเคโอเค
สะอึกอยู่โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบปุ๊บทำไงปุ๊บอ้าวจิบน้ำ
เฮ้ยเขาเจ็บสิ
แล้วจิบน้ำจิบน้ำจะได้ดีขึ้น
เขาเลิกตึกแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เออ
อ่า อันนี้คือวิธีแรกพี่
ครับ
สำหรับผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดเอาไปลองทำดูแล้วบอกโอ้โหเฮ้ยไอ้โจโจ้จุดดุยวิธีนี้มันโกหกมันมั่วซั่ว
เพจเออ
มันไม่ได้จัดไปอีกหนึ่งวิธีครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวิธีการหลอกหลอกตัวเอง คือปกติเนี่ยเวลาที่เราสะอึกใช่ไหมจิตใจของเราก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของอาการสะอึก
ว่าเออทำไมไม่ไม่หายตึก
อันนี้เหมือนกับเป็นการหลอกร่างกายตัวเองให้ไปโฟกัสเรื่องอื่นนั่นคือการแหย่ให้จาม
นั่นคือ
อืม
อ่า
ทำยังไงอะไรอ่ะ
เห็นไหม
เขาไม่เห็นจามเลย
เออ
อันนี้เนี่ยเป็นเด็กที่อดทน เป็นเด็กที่มีความอดทนสูงทีมงานเราอดทนสูงงั้นผมเล็งเห็นแล้ววิวยืมต้มหูข้างหนึ่ง
อ๋อเนี่ยขนใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยพี่
นี่เห็นไหมฮะ จะเริ่มมาจะเริ่มมาอาการสะอึกจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มดีขึ้น
ชื่อ
อือหือ
เดี๋ยว
ฮะ
ทางหูวิวเปิดน้ำลายพี่เขาปะเนี่ยเขาตอนพี่รูดอ่ะ
จะได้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 
ปากเขาอย่างนี้เลยอ่ะ
จะได้จะได้
เดี๋ยว
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับอาการสะอึกจะดีขึ้นไหมจะดีขึ้นอีกหนึ่งวิธีครับอันนี้
เอาไป
advance สุดๆนะครับแต่ว่า คุณผู้ชมเนี่ย จะต้องมีความเขาเรียกว่าความกล้านิดนึง
อืม
ต้องใจถึงนิดนึงวิธีการถ้านายสะอึกอยู่ปุ๊บเขาบอกว่าให้แลบลิ้นออกมาให้ได้ยาวที่สุดอ่ะพวกเราลองดูครับหนึ่งสองสามพี่แชมป์จำได้ไหมตอนที่เราเคย
เออ
โยคะใบหน้า
อ่าอ่าอ่า
อ่า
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 อ่ะ
อ่าอ่า
ลิ้นอ่ะ ให้ให้กล้องดูด้วยอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วหลังจากนั้นครับอันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่ามันเป็นขั้น
นี่ยาวเหรอ นี่
advance
อ่า
อันนี้เนี่ยใครทำก็หายแน่นอนพี่
อ่า
ให้เอานิ้วโป้งและนิ้วชี้จับลิ้นดึงออกมาให้ได้ยาวมากที่สุด
ลิ้น มือใคร
มือเขา
พี่โจ แหม
อย่างเงี้ย แล้วมันจะดี
แล้วจะหาย
อุ้ยพอแล้ว
อะ
แล้วจะหาย
เดี๋ยวลิ้นจะเข้าปาก
จะหายมันจะหายจากอาการสะอึกมันจะเปลี่ยนเป็นอาการโมโหแทนพี่เห็นไหมมันเริ่มมองหน้าผมแล้วเห็นไหม
เฮ้ย แล้วก็จะ
ไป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 
ทำให้เราโฟกัสเรื่องอื่นไงเออ
ไปไป เห็นไหมฮะ ครับผมทีมงานช่วยเอาแอลกอฮอล์ให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้คุณผู้ชมครับก็ถือว่าเอาเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะผมเชื่อว่าแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันไป
อืม
นะฮะช่วงนี้มี
เออ
ไอ้คลิปคลิปคลิป
สามคลิปมาฝากกัน
อ่า
คลิปโดนๆวันนี้ได้ข่าวฮะเต้นเต้นเต้นหน่อยนะ
เหมือนเดิมครับ เรื่องแรกเดี๋ยวพาไปดูก่อนดีกว่า
พี่แชมป์ชอบมากเลยเรื่องการเต้นเพราะว่าเต้นผิดจังหวะตลอด
ใช่ไหม ตานานานาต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 าไอ้
นี่นี่ดูท่าดูท่ามีเซอร์
บอกตรงคุณผู้ชมท่าแกโบราณมาก คลิปแรกครับผมจะพาคุณผู้ชมและพี่แชมป์วิวเนี่ยนะครับไปดูซิว่าน้ำหนักตัวกับการเต้นมันมีผลอย่างไรกันบ้าง
อ่ะ
อืมโอ้โห
นี่ฮะเห็นไหมฮะสะบือระหึ่มมาเลยครับแล้วดูโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พวกอ่ะดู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 อีกทีดูอีกทีดูอีกที
คือคือ ไม่คืออะไรแปลว่าอะไรทะลุทะลุลงลงไปเลย
เขาเลื่อนเขาเลื่อน
ดูอีกที คือบางคนเนี่ยที่น้ำหนักตัวเขาเยอะเนี่ยนะครับเขาจะจัด balance ตัวไม่ค่อยดีให้ดูอีกทีนึง
นี่คือไม่ได้ทะลุลงไปใช่ไหมแค่แค่ลื่น
ไม่ไม่ไม่เขาลื่นพื้นเห็นไหมอ่ะ
คือเขาเต้นแบบ
ชะชะชะโอ้โห
โอ้โห
เพื่อนถึงก็งี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องเตือนน้องๆนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าใครที่มีน้ำหนักตัวเยอะอันนี้ไม่ได้ว่าคุณอ้วนนะแต่ว่ามีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็ดูด้วย
ดูแลดูแลนิดนึง
ใช่อย่าไปเต้นท่ายากมากเกินอีกคลิปหนึ่งครับพี่แชมป์ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่แชมป์เปิดประตูเข้าไปแล้วเจอเพื่อนเต้นแบบเมามันอยู่พี่แชมป์จะทำยังไง
อืม
แจมแจม
เข้าไปแจมใช่ไหมอ่ะวิวทำยังไง
จะแจมไป
วิวเหรอถ้าเกิดเจอเพื่อนเต้นก็เข้าไปเต้นกับเขาด้วยก็ได้
เข้าไปเต้นกับเขา ดูซิว่าคนนี้เนี่ยเวลาที่เขาเปิดประตูห้องเข้าไปเจอเพื่อนเขาเต้นแบบเมามันเพลงกำลังดังเลยเนี่ยนะฮะเขาจะทำยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูเพลงกำลังมันด้วย
อ่า อ่า อุ้ย นี่
นะเป็นไง
โอ้โหนี่
นี่สาวเพศสองโอ้โห
มันไหม
นี่แบบ
นี่ตัวเขาอ่อนมากเลยนะฮะเอาละครับตอนนี้เพื่อนมาแล้วครับดูซิว่าเพื่อนเขาจะทำยังไงพี่แชมป์บอกว่าเต้นแจมใช่ไหมวิวก็บอกว่าเต้นแจมแล้วดูเพื่อนเขาครับ
เหมือนกับ
ตี
อุ้ย
ตีตี
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ คงหมั่นไส้อ่ะ
จากการคาดเดาของผมนะเพื่อนเนี่ยคงจะรีบเข้าไปทำธุระในห้องและอีตาคน
เออ
อืม
นี้เขาก็ไปเต้นขวางทาง
อันนั้นไม่เรียกว่าเต้นแล้วมึงอะไรเนี่ย
เออ
สุดท้ายครับอันนี้ให้ไปดูว่าคนไทยของเราวัยรุ่นไทยของเราเนี่ยมีความสามารถ
อืม
อืม
เวลาที่เขาเล่นเกมเนี่ยนะครับแล้วมีการ
ค่ะ
อ๋อไอ้เกมที่บอกให้เหยียบเหยียบอ่ะ
เต้นเข้าไป เออ ไปดูแบบ advance advance ครับผม
เกมเต้น
Advance นะฮะ
ไป อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้นะฮะเต้นถึงระดับเลเวลสูงสุด
เฮ้ย
แล้วก็ใช้แป้นในการเหยียบเนี่ย
นี่เหมือนใช้มากคนอื่นเท่าหนึ่งป่ะปกติเขามีแค่
อ๋อ
ถูกต้อง
ห้าไม่ใช่เหรอนี่มีสิบเลยนะ
คือไอ้แป้นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะเป็นแป้นที่เอาไว้ battle กันนะครับเต้น
เฮ้ย
คือปกติปกติต้องเล่นกันต้องเต้นกันสอง
สองฝั่ง
สอง
ถูกต้อง
คน
คน
แล้วดูครับดูขาเขาสิฮะ
เฮ้ยทำไมขาวไวขนาดนั้นน่ะ
สุดยอดไหม
ต้องเต้นเหมือนกับคนสองคนแต่เขามีแค่คนเดียวถูกไหมฮะ
ถูกต้องแล้วดูช่วงจังหวะขาเขานะฮะแทบไม่มีการหยุดเลยนะครับ
อ๋อ
โอ้โ
อ๋อ
แล้วตาเนี่ยคือปกติถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่ใช่ไหม
ห
โอ้ย
เวลาที่เราไปเล่นเนี่ย เราจะต้องใช้ตาก้มดูอ่ะไอ้ไอ้ขาซ้ายอยู่ตรงไหนว่าขาขวาอยู่ตรงไหน
อ่าใช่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 
แล้วดูโอ้โหดูครับ
ว่าตาย
อันนี้พักเหนื่อยพักเหนื่อยคนเราต้องมีเหนื่อยกันบ้างแล้วหลังจากนี้ครับเดี๋ยวดูชุด combo นะฮะนี่ฮะนี่คือชุด
จะบอกว่าเก่งมากอ่ะ
combo ครับ
เอาตายโอ้โห
สุดยอด
อุ้ย
นี่คือชุด combo
โหเก่ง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 ยอม่รับเลย
นี
คนไทยมา
คนไทยครับ
โอ้โห
ผมว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเขาจะเป็นยังไงพี่
ผมว่าเขาก็คงจะเล่นไม่ได้ครับเพราะว่าเขา
ขาพันกัน
เห็นไหม ผมว่าขนาดทีมเดียวกันเนี่ยเขายังหลอกทีมเดียวกันได้ผม
มันคนละอย่าง
เออ
เชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้น
ไปหาไปหาตัวเขาสิ
เออพี่โจ
ผมอยากจะท้าเขาเต้นซะหน่อย
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมครับที่ชมอยู่วันนี้เนี่ยนะฮะใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของคลิปคลิปนี้
เออ
หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทพี่แชมป์ออกปากแล้วนะครับว่าอยากจะเชิญเข้ามาในรายการสักนิดหนึ่ง
เออ
อืม
นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเอาคลิปมาจาก YouTube ดูดูกันทีมงานแล้วบอกว่าเฮ้ยนายคนนี้เนี่ยเจ๋งมากๆนะครับก็ติดต่อส่งเข้ามานะครับรายละเอียดของผู้ชายคนนี้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะครับส่งเข้ามานะฮะ
อืม อืม เออ เนาะ
ได้
วันนี้ก็เดี๋ยวต้อง
สุดยอดสุดยอด
ขออนุญาตจานก่อน
ได้
ขอไปล้างมือใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ย
ต้องไปล้างมือ
ปลายนิ้วมันชาแล้ว
ได้ได้ได้
ลิ้นเป็นกรดหรือเปล่าทำไมนิ้วผมชา
ได้เดี๋ยวให้ไปเดี๋ยวให้ไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมครับพิเศษสุดเพราะว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องของเอเชียนเกมส์
ครับ
อืม
วันนี้มีสองบุคคลที่ฮอตที่สุดจากเอเชียนเกมส์ครั้งนี้
โอ้ว้าว
การทำทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
โฮ
เขาทำยังไงที่ทำให้จากกระแสฟุตบอลซึ่งไม่มีอะไรเลยตอน
ครับ
อืม
นี้คนนั่งดูหน้าจอโอ้โห นี่มันทีมชาติไทยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เล่นไม่เหมือนทีมชาติไทยมันเล่นดีจริงๆ
จริง
ใช
พี่ซิโก้เขามีวิธียังไง
่
ครับ
อืม
รวมไปถึงนักเตะที่ดังที่สุดณตอนนี้เมสซี่เจ
นั่นก็คือโกวิทฝอยทอง
อืม ฮะ
ไม่ใช่ฮะชนาธิปสงกระสิน
สงกระสิน
มาเหรอ
มามาคู่กัน
มา
โว้
เลย
สุดยอด
ฉะนั้นช่วงหน้าคุณผู้ชมครับแชมป์จัดไป
จัดไป
ต้องเป็นข้างนี้จัดไป